心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่บ้านของคุโรกิ คุณเฉินฟาง เมื่อไหร่คุณจะกลับมานะ มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่า เฉินฟางได้เดินทางมาถึงที่บ้านของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณเฉินฟางคุณกลับมาแล้ว เฉินฟางได้มาลูบหัวอลิสพร้อมพูดขึ้นมาว่า อลิสเรื่องที่ฉันให้เธอไปจัดการน่ะเรียบร้อยหรือยัง คุณเฉินฟางคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่คุณต้องเป็นห่วงแล้วนะ เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ดีมากอลิสแล้วเธอล่ะ ฉันจะทำยังไงกับเธอดี คุณเฉินฟางหมายความว่ายังไงคะ เธอน่ะคิดจะทำอะไรกันแน่ ไอ้คนทรยศ คุณเฉินฟาง คุณรู้ได้ยังไงกัน อลิสได้พูดขึ้นมาว่า เธอ นั่นมันพวกกลุ่มนินจา อย่าบอกนะ ว่าเธออยู่ในกลุ่มนินจาหรอ อย่าคิดนะว่าฉันโง่ เธอน่ะรู้มาตลอดว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนเธอก็รู้มาตลอดมันน่าแปลกใจใช่หรือเปล่าล่ะ คุณเฉินฟาง คุณเนี่ยก็ถือว่าฉลาดไม่เลวเลยนะ อลิสได้พูดขึ้นมาว่า คุณเฉินฟางเนี่ยเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียนะ เธอกล้าทำกับคุณเฉินฟางแบบนี้ได้ยังไงกัน สาวผมม่วงนะพูดขึ้นมาว่า ถึงยังไงก็เถอะ คุณเฉินฟางก็แค่คนนอก เขาไม่ใช่คนประเทศญี่ปุ่นของเรา และที่สำคัญฉันไม่อยากเป็นคนทรยศชาติของตัวเอง ฉันน่ะให้โอกาสเธออีกครั้งนะ เธอมาอยู่กับฉันดีกว่า ไม่อย่างนั้นแล้วฉันคงต้องฆ่าเธอ ไม่นะคุณเฉินฟาง ตอนนี้แหละ หลังจากนั้นผู้หญิงผมม่วงก็ได้โยนระเบิดมาทางเฉินฟาง นั่นคือระเบิดควันนั่นเองนะตอนนี้กลุ่มนินจากำลังจะฟันเฉินฟาง ก็แค่พวกเศษสวะ คิดจะมาสู้กับเทพอย่างนั้นหรือ นะตอนนี้เฉินฟางได้ใช้พลังของเขาเป็นพลังดาบ ในการจัดการพวกกลุ่มนินจาได้อย่างง่ายดายนั่นเอง การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็ว คุณเฉินฟาง เธอหนีไปแล้วค่ะ อลิสเธอน่ะไม่ต้องกระวนกระวายหรอกนะ เธอน่ะไม่สามารถหนีผมไปได้หรอก ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ฉันน่ะใช้เวทมนต์ในการติดตามเธอไปแล้ว ไม่ว่าเธอไปที่ไหน ฉันก็สามารถไปฆ่าเธอได้ และที่สำคัญ เธอกำลังจะพาฉันไปที่กลุ่มนินจา ฉันจะไปสะสางบัญชีให้จบ อลิสเธอไม่ต้องตามฉันมานะ ฉันขอไปเก็บงานเดี๋ยวฉันจะกลับมา ได้ค่ะ คุณเฉินฟาง เป็นไปไม่ได้ ไอ้เฉินฟางมันไล่ตามฉันมา และที่สำคัญมันยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ มันเพิ่งสู้กับเทพสี่องค์ไปนะ มันยังมีพลังเหลืออีกเหรอนะตอนนี้เฉินฟางได้คิดในใจว่า เธออยากจะหนีก็หนีไป ฉันจะไปฆ่าเธอ รวมถึงกลุ่มนินจาของเธอด้วย และหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่หมู่บ้านนินจา ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย นี่นายหญิงเป็นอะไรครับ หลังจากนั้นชายชราได้เดินออกมาพร้อมพูดขึ้นมาว่า นี่นายหญิง เธอกลับมาแล้วเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ อาจารย์ได้โปรดช่วยฉันด้วยค่ะ มีคนไล่ตามฉันมา มันน่ากลัวมากเลย อะไรนะ มีเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆ งั้นเธอมานี่ตามฉันมาเร็ว ณตอนนี้สาวผมม่วงนะพูดขึ้นมาว่า ท่านอาจารย์ใหญ่คะ ได้โปรดออกมาที มาช่วยฉันทีค่ะ มีคนกำลังมาที่นี่ ได้โปรดนะ เธอมาที่นี่ทำไม อย่ามารบกวนฉันสิ ฉันกำลังบ่มเพาะอยู่นะ รู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน อาจารย์ได้โปรดค่ะ แย่แล้ว ตอนนี้กลุ่มนินจาต้องแย่แน่ๆ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น ไอเฉินเป๋าซาง อะไรกัน ทำไมชื่อเหมือนคนจีนเลย และณตอนนี้ผู้อาวุโสนินจาได้เดินออกมา เขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนินจานั่นเอง ท่านอาจารย์ได้โปรด มันเป็นใครไอเฉินเป๋าซาง มันแข็งแกร่งมากเลยสินะ ใช่ค่ะ ณตอนนี้ฉันฟางได้พูดขึ้นมาว่า เนี่ยนะเหรอ คือที่พึ่งสุดท้ายของเธอ ผู้อาวุโสนินจาได้พูดขึ้นมาว่า แกเป็นใครวะ แกกล้าดียังไง มาหมู่บ้านนินจาของพวกเรา มันเหิมเกิมจนเกินไป อยากจะตายนักหรือณตอนนี้ฉันฟังนะพูดขึ้นมาว่า แกนี่พามเก่งจริงๆ ฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า ณตอนนี้ฉันฟางได้กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับเตะท่านอาจารย์ฟุบลงบนพื้นดิน ณตอนนี้ท่านอาจารย์แห่งกลุ่มนินจาได้ตายลงแล้ว ง่ายดายจริงๆ ณตอนนี้ฉันฟางได้ใช้พลังของเขาในการตบหัวสาวน้อย หัวของสาวน้อยได้หลุดออกจากบ่านั่นเอง มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองอย่างมาก ไอเฉินเป๋าซาง นี่แกบังอาจฆ่านายหญิง และฆ่าหัวหน้ากลุ่มนินจาของพวกเรา พวกเรากลุ่มนินจาลุมมันเลยณตอนนี้กลุ่มนินจาได้ปาดาวกระจายใส่ทางเฉินฟาง แต่เฉินฟางก็สามารถใช้บาเรียในการป้องกันการโจมตีนี้ได้ หลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า วันนี้แหละ ฉันจะฆ่ากลุ่มของพวกแกให้หมด ไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว ณตอนนี้เฉินฟางได้ใช้พลังของเขาในการตัดหัวนินจาคนแล้วคนเล่านั่นเองท่านผู้อาวุโสได้พูดขึ้นมาว่า แกเป็นใคร มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมกลุ่มนินจาถึงตายกันหมด หลังจากนั้นหัวของชายชราได้หลุดออกจากบ่า การต่อสู้ได้จบลงแล้ว กลุ่มนินจาได้พูดขึ้นมาว่า ทุกคนหนีเร็ว ท่านนักบวช ท่านหัวหน้า และก็นายหญิงเขาได้ตายลงไปแล้ว ฉันฝางได้กระโดดขึ้นไป พร้อมกับสังหารนินจาคนแล้วคนเล่า พวกแกจะหนีไปไหน พวกแกไม่สามารถหนีฉันพ้นหรอกหลังจากนั้นฉันฟางได้ทำลายกลุ่มนินจาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณตอนนี้ฉันฟางได้ใช้พลังเปลวเพลิงของเขาในการเผาหมู่บ้านนินจานั่นเอง ฉันฟางได้พูดขึ้นมาว่า หลังจากนี้บนโลกใบนี้จะไม่มีกลุ่มนินจาเหลืออีกต่อไปแล้ว เพราะฉันเป็นคนฆ่าพวกมันทั้งหมด ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เรือสำราญแห่งหนึ่งอลิสได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินตอนนี้น่ะเงินของฉันถูกยึดไปหมดแล้วนะรัฐบาลญี่ปุ่นเอาของฉันไปหมดเลยฉันฟางได้พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นอะไรหรอกอลิสตราบใดที่เธออยู่กับฉันน่ะเธอไม่จำเป็นต้องพึ่งของพวกนั้นและที่สำคัญฉันเชื่อนะว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลับญี่ปุ่นไปได้ คุณเฉินฟางคะฉันน่ะอยากเรียนศิลปะการต่อสู้คุณสอนให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันไม่อยากจะเป็นภาระของคุณได้สิอลิสเธออย่าคิดมากไปเลยนะหลังจากที่กลับประเทศจีนไปแล้วฉันจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอเองไม่กี่ปีเธอก็จะเก่งมากกว่าทาเคมิอีกหลังจากนั้นบริการได้เดินเข้ามาเขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินคุณอลิสครับตอนนี้น่ะมีงานเลี้ยงบนเรือของเรานะครับอยากให้คุณสองคนได้เข้าร่วมด้วย ได้สิเดี๋ยวฉันจะไปหน่อยก็แล้วกันถือว่าเป็นการผ่อนคลายได้ครับคุณเฉินฟางเดี๋ยวผมจะส่งบัตรเชิญให้กับคุณเองนะครับ คุณเฉินฟางฉันไปกับคุณได้ใช่ไหมคะ เฉินฟางได้ลูบหัวอลิสพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าได้สิเธอน่ะอย่าคิดมากไปเลยนะไม่ว่าฉันไปที่ไหนเธอก็สามารถติดตามฉันได้ตลอดเวลานั่นแหละ ขอบคุณค่ะคุณเฉินฟางณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่งานเลี้ยงของภัตตาคารในเรือสำราญแห่งหนึ่งฉันฟางนะพูดกับอลิสว่าเราหาที่นั่งกันเถอะณตอนนี้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามา คุณเฉินฟางผู้ชายคนนั้นน่ะเขาคือคุณซี่ค่ะเขาเป็นคุณพ่อของคุณซุน อ้าวอลิสไม่ได้เจอกันนานเลยนะเธอสบายดีหรือเปล่าฉันได้ข่าวว่าปู่ของเธอเสียแล้วฉันเสียใจจริงๆขอบคุณค่ะฉันสบายดีคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เอ๊ะแล้วสุภาพบุรุษท่านนี้เป็นใครล่ะครับ หลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าสวัสดีครับผมชื่อว่าเฉินฟางผมน่ะเป็นเพื่อนของอลิส อ๋อเป็นเพื่อนของอลิสเหรอครับผมน่ะจำไม่ได้โทษทีนะครับผมไม่รู้ว่าเธอมีเพื่อนเยอะขนาดนี้ฉันฝางในคิดในใจว่าคนพวกนี้ไม่รู้จักฉันเลยหรือไง อลิสฉันน่ะขอถามอะไรเธอหน่อยสิได้ข่าวว่าคุณคิตาน่ะเขาเก่งเรื่องศิลปะการต่อสู้เกี่ยวกับดาบมากเลยใช่ไหมฉันอยากเรียนกับเขาและที่สำคัญเขาเป็นยังไงบ้างอลิสได้พูดขึ้นมาว่าคุณซี่คุณไม่รู้เหรอคะคุณคิตะเขาเสียไปแล้วนะคะอะไรนะว่ายังไงนะ ปรมาจารย์คิตะเขาเก่งที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะเรื่องศิลปะการใช้ดาบ ฉันฝ่าในคิดในใจว่าคุณสี่คนนี้เขายังไม่รู้ความสามารถของฉันสินะแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าฉันเป็นใครอลิสช่างมันเถอะนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันฉันน่ะต้องคุยงานเดี๋ยวค่อยเจอกันนะณตอนนี้คุณซี่เขาได้เดินออกไปอลิสได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินฟางดูเหมือนว่าคุณซี่น่ะยังไม่รู้นะว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ญี่ปุ่นแสดงว่าคุณซุนยังไม่บอกคุณซี่เลยฉันฟางนะพูดขึ้นมาว่าบางทีน่ะซุนอาจจะบอกไปแล้วก็ได้แต่ซี่อาจจะไม่เชื่อ ช่างมันเถอะอลิสเราไปสนุกในงานกันดีกว่า ณตอนนี้ฉันฟางได้เดินเข้ามาในงาน มีนักร้องสาวคนหนึ่งกำลังร้องเพลงอยู่ ฉันฟางได้คิดในใจว่า ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่ร้องเพลงอยู่ มีออร่าอยู่รอบตัวคล้ายๆกับอลิสสมัยก่อนเลย หรือว่าเขาจะโดนวิญญาณสิงสู่อย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ บางทีอาจจะมีเครื่องรางบางอย่าง ที่ทำให้คนในวงการบันเทิง ถูกครอบงำก็ได้ ฉันกลัวว่าอีกไม่นานผู้หญิงคนนี้จะหายตัวไปณตอนนี้มีชายฉกรรจ์ได้พังประตูเข้ามา ถอยไป บริษัทฟูไห่มาถึงแล้ว ชายฉกรรจ์ได้เดินมาหาคุณซี่พร้อมพูดขึ้นมาว่า คุณซี่ครับ คุณฟูไห่อยากพบกับคุณ สวัสดีซี่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ทหารพวกนั้นน่ะยังอยู่ที่นี่กันอีกเหรอ จำผมได้หรือเปล่า คนที่เดินมานั่นคือคุณฟูไห่นั่นเอง กับอีกคนหนึ่งนั่นคือคุณหยานเทียน สวัสดีครับคุณฟูไห่ สวัสดีครับคุณหยานเทียน ฮะ ฟูไห่ หยานเทียน ใช่แล้ว ฉันเองไม่ได้เจอกันนานเลยนะ และเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป โปรดรับชม EP หน้านะครับ
You better believe me. You better believe me. I will take you down. Don't look at me like I am such a disgrace. I don't fit the world. So fucking what? So how does it feel? How does it feel to see the demon inside of me? And I'm letting it out. I'm letting it out.